สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการของเรา วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมาคุยกัน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องใหญ่ประจำปีเลยก็ว่าได้
ครับผม มหกรรมลดราคาที่หลายคนรอคอย Amazon Prime Day ปี 2025 กำลังจะมาถึงแล้ว วันนี้เราอ้างอิงข้อมูลจาก The Verge นะครับ มาดูกันว่าปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจาก The Verge กันค่ะว่าเขาไฮไลท์อะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับ Prime Day ปีนี้
เอาประเด็นแรกเลยที่ผมว่ามันแบบ โหสะดุดตามากจาก The Verge ก็คือ ปีนี้ Prime Day ไม่ธรรมดาครับ จัดยาว 4 วันเต็ม ๆ เลย
ใช่ค่ะ 4 วันเต็ม
ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม คือ ยาวกว่าเดิมเท่าตัวเลยนะเนี่ย
ๆ โอ้โห ใช่เลยค่ะ ยาวขึ้นเยอะมาก
อันนี้ The Verge เธอมองยังไงครับ การที่มันยาวขึ้นขนาดนี้ มันมีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ คือ The Verge เขาวิเคราะห์ว่าการขยายเป็น 4 วันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพิ่มเวลาให้สมาชิก Prime ได้ช็อปนานขึ้นเฉยๆนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่มันอาจจะเป็นกลยุทธ์ของ Amazon เลยที่แบบต้องการจะกดดันคู่แข่งมากๆ ในช่วงกลางปีแบบนี้
กดดันคู่แข่ง
ค่ะ แล้วก็อาจจะเหมือนทดลองด้วยนะคะว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมคนซื้อได้ไหม ให้แบบซื้อของชิ้นใหญ่ ๆ หรือ gadget ที่เล็งไว้เนี่ยซื้อช่วงนี้เลย ไม่ต้องรอ Black Friday หรือ Cyber Monday ปลายปี
อ๋อ คือดึง demand มาช่วงกลางปีแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเดิมพันที่น่าสนใจของ Amazon นะคะ
ครับผม เป็นการขยับตัวที่น่าจับตาจริง ๆ แล้วในมุมคนซื้อล่ะครับ การที่มีเวลาตั้ง 4 วันเนี่ย The Verge เขาแนะนำให้มองหาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ นอกจากส่วนลดปกติทั่วไป
แน่นอนค่ะว่าพวกดีลจำกัดเวลาหรือที่เรียกว่า flash deals เนี่ยยังไงก็ต้องเฝ้า อันนี้เป็นดาวเด่นอยู่แล้ว
ครับ
แต่ The Verge ก็ชี้ด้วยว่าให้จับตาดูพวกโปรโมชั่นพิเศษที่ให้เฉพาะสมาชิก Prime ดีๆ เลยค่ะ เพราะอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจกว่าปกติซ่อนอยู่
โปรเฉพาะ Prime
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่อีกนะคะที่ Amazon เรียกว่า Today's Big Deals
Today's Big Deals
พยายามจะสร้างความตื่นเต้นตลอดทั้ง 4 วันนี้ล่ะค่ะ
ก็น่าติดตามดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วถ้าพูดถึงตัวสินค้าล่ะครับ มีหมวดไหนหรือชิ้นไหนที่ The Verge เขาชี้เป้ามาเลยไหมครับว่าเอ้ยอันนี้น่าโดนนะ Prime Day ปีนี้
ก็มีค่ะทาง The Verge เขาก็ยกตัวอย่างกลุ่มสินค้าเทคโนโลยีที่ปกติก็มักจะมีดีลเด็ด ๆ อยู่แล้วนะคะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยค่ะหรือว่าทีวี OLED คุณภาพสูง ๆ หน่อย
อ๋อครับ
แล้วก็พวกหูฟังตัดเสียงรบกวนยอดฮิตทั้งหลาย หรือ gadget อื่น ๆ คือเขาก็มีรวบรวมเป็น list แนะนำไว้ให้ติดตามเหมือนกันค่ะ
เข้าใจครับ คือของเทคนิน่าจะมีดีลดีๆ เพียบเลย
น่าจะใช่ค่ะ
ทีนี้พอ Amazon จัดยาวขึ้นแบบนี้ มันต้องกระทบคู่แข่งแน่ ๆ ครับ The Verge พูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับว่า เจ้าอื่นเขาจะทำยังไงกัน
ประเด็นนี้ชัดเจนเลยค่ะ The Verge เขาก็รายงานว่าร้านค้าอื่น ๆ อย่าง Best Buy หรือ GameStop เนี่ย ปกติเขาก็จะมีนโยบาย เทียบราคาหรือ price matching อยู่แล้ว
อือหือ
หรือบางทีก็จัดโปรโมชั่นของตัวเองมาแข่งในช่วงเวลาใกล้ ๆ กันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ทีนี้พอ Prime Day มันยาวขึ้นเท่าตัวแบบนี้ ก็อาจจะยิ่งกดดันให้คู่แข่งต้องปรับกลยุทธ์หนักขึ้นไปอีก
ก็ต้องสู้กันหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วยังมีอีกประเด็นนะคะ คือ The Verge เขาคาดการณ์ว่าดีลสำหรับสินค้า Apple อะค่ะ
อ๋อ Apple
ค่ะ อย่างพวก AirPods หรืออาจจะเป็น M4 Mac mini ตัวใหม่เนี่ย อาจจะเริ่มมีดีลออกมาก่อนวัน Prime Day จริง ๆ ซะอีกนะคะ
โห มาก่อนเลยเหรอครับ
เหมือนชิงเปิดศึกก่อนอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว Prime Day ปีนี้มีอะไรให้ลุ้นเยอะจริง ๆ นะครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาเนี่ย จุดสำคัญจาก The Verge ก็คือ Prime Day 2025 ปีนี้ ยาว 4 วันเต็มๆ 8-11 กรกฎาคม
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นโอกาสดีมากที่จะได้หาสินค้าเทคโนโลยี หรือของใช้จำเป็นต่างๆ ในราคาพิเศษจริง
ถูกต้องเลยค่ะแล้วนอกจากเรื่องส่วนลดนะคะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ กลยุทธ์เบื้องหลังที่ Amazon ขยายเวลา และภาพการแข่งขันในตลาด e-commerce ที่มันโหดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ มันสะท้อนผ่านการตอบโต้ของร้านอื่น ๆ ด้วย
ๆ ใช่เลยครับ
มันทำให้เห็นว่า Prime Day นี่ไม่ใช่แค่งานลดราคาทั่วไปแล้ว แต่เป็นเหมือนสมรภูมิสำคัญของวงการค้าปลีกเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่ง The Verge ก็ย้ำใช่ไหมครับว่า การเตรียมตัวเนี่ยสำคัญมาก ต้องติดตามข้อมูลล่วงหน้า ถ้าอยากจะได้ดีลที่ดีที่สุดจริง
ใช่เลยค่ะ การวางแผนเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่ช่วยได้เยอะเสมอเลยค่ะ
ๆ ครับผม
แต่ว่าก่อนจะจบกันไปวันนี้ ดิฉันขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ น่าสนใจครับ
ลองมองข้ามเรื่องการได้ของถูกไปก่อนนะคะ อยากชวนคิดว่าไอ้เทศกาลลดราคาใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ย มันกำลังเปลี่ยนวิธีคิดหรือรูปแบบการตัดสินใจซื้อของพวกเราในระยะยาวไปยังไงบ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลกัน
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ